เราไปยินดีต้อนรับ Marshal กันเถอะเพื่อน Marshal คนใหม่
ได้เวลา
ต้นยอมได้เลยนะ
นอนได้เลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
โยนเลย
ไอ้เหี้ยขอไฟบุกเดี๋ยวปะล่ะเยี่ยมมันพระพุทธเจ้าค่ะสรุปตาขึ้น Marshal ยิงไม่ออกไอ้เหี้ยตื่นเต้นเล่นซีซั่นแรกขึ้น Marshal เลยตอนแล้วอาทิตย์หน้าหยุดยาวนี่พี่เจมาหากัน
มาสิ
เจ็ดเค
แล้วแล้ว
ดูดีโอพีเขามาหากันไอ้เหี้ยเขารักกันดีจังวะ
เจเจ
ตอนนั้น
เขาต้องสร้างความรักฉานหรอปะ
ไปไป
โอ้ โอ้มีตัวอะไรอยู่บนบ้านทำไมทำไมต้องซันโอ้โหไอ้เหี้ย
อืม
ลูกสองอัดหน้ากูแม่เย็ดชุบกู
โอ้ยเกรด
ชุบเยี่ยมสวย thanks กูเข้าให้แล้วหมอแล้วหมอเข้าให้ไงแล้วหมอเข้าให้ไงอะไร
อืมแปลก
เนี่ยแอสซอลมันอยู่ที่ใจไอสัตว์ไม่ใช่ตำแหน่ง
โอ้
ๆโอ้
มีกะโหลกลุงด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เข้ามาในบ้าน
ทนไว้อย่าตายนี่คือคำสั่งเฮ้ย
ไปต้องเป็นสิ่งที่ดีเนาะเนี่ย
อุ้ยเอามันอยู่ข้างหลังแล้วเนาะ
แป๊บนึง
ก็ว่าอยู่ก็สุดเพราะมันอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่ตรงเขาเลยเพื่อนสวยสวยแต่แก้แค้นอยู่แต่ไม่เอ้าเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
โดนกู
แป๊บนึงนะมึงตายเลยกูชุบไม่ได้ตรงนั้นอะไอ้เหี้ยขึ้นไม่ถึง
ได้ได้ไปวันนะ
ยึดได้เราอ่ะ
เอ้ย ยิง หัวสองตัวยืนทำควยเลยกันเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นดิกูก็เป็นหนึ่งในหมอเพื่อนใจเย็นนะ
เนี่ยยืน ถึง
เชี่ยกูตื่นเต้นมือสั่น เนี่ยเป็นไงเป็นไงต้อนรับ Marshal คนใหม่น้อง
เอสโดโอริโอห้าบาท
ใครวะนะ สวยไอ้เนาะ อยู่ไหนเนี่ย เออ
ไม่ได้ว่ะ เนี่ยกูเกิดกูต้องเกิดไกลขนาดนี้
โอ้โห มันเอาปืนมายิง ประชิดหน้าเลยวะ
เฮ้ยเชี่ย
ไกลเป็นเหตุสัตว์
อือหือ
เดี๋ยว ควย ล้างไหน
โอ้โห
เออไอ้เหี้ย ระบบควย กูล็อกตรงนี้ไอ้สัตว์แม่งไปเสือกล็อก auto กูมาเกิดกับไอ้เหี้ยที่มันไม่เล่นเนี่ย
โอ้โหเพื่อนกู วิ่งสี่คูณร้อยเป็นพี่ตูนเลย
ไอ้เหี้ยมันกูไม่ได้กดจะเกิดตรงนี้ไอ้สัตว์มันล็อก auto กูเปลี่ยนปั๊บอ้าวเหี้ยเกิดซะนี่ ไอ้เหี้ยนี่เข้ามาเล่น
สวย
ชุบหมอชุบหมอไปชุบคนอื่นอีกทีนึง
สวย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 
ใช่ปะ
มึงทำบุญกับคนเป็นล้านอ่ะกูบอกเลย
โอ้ย ทำบุญของบุญอีกทีนึง โอ้ยใครมันสโมกอีกแล้ว เนี่ย
เออเออกูกด เอออะไรวะเนี่ย เฮ้ย อืม อื้อหือ มือขวามายิงกูก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย กูให้กระสุนจะได้ไม่ต้องลง
โอ้ยสวยเลยแบบนี้ชนะละ
ลุกขึ้นมา พวกมึงไม่ได้มาที่สนามรบเพื่อมาตายไอ้ห่า
เนี่ยมันไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะเพื่อน
มีหมอปะวะแถวกูอะ เฮ้ยข้างกูเนี่ยเฮ้ย
ทีมเราไอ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 หมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรอะ อ่ะกูโดนอะไรวะ
เออมีใครอยู่บีนี้แล้วเพื่อนมีถึง ฟังมันไม่มาเลย
สวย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  สรรเสริญกูใช่สัตว์ เนี่ยสวยมึงชุบหมอมึงทำให้ คนอีกเป็นล้านอะรอดตาย
อุ้ยเอา ปืนอะไร
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ ใครยิงกูวะ อะไรวะ เฮ้ยอ้านี่ไง โอ้ยไอ้เหี้ยชุลมุนมันอย่างนี้เหรอ โอ้ยชิบหายมุมไม่ดีเลยว่ะ โอ้ยเอาชนกูอีก
โอ้ยพี่อยู่ตรงไหนวะ
แม่งเอ้ยมุมไม่ดีเลยสัตว์
เนี่ย
ครับนะ
อ่า
กูอย่างเดียว อะไรวะ โอ้
ตัว
ใครวะน่ะทีมเราวะน่ะ
เป็นหมอเป็นไอ้เหี้ยจังไรเนี่ย
เฮ้ย ทีมมันหมดเลยนี่หว่า นึกว่าทีมเรา
อืมน็อกปลาสกิลโดนกู
โอ้ ไอ เอ็ม จี เนี่ย เอา
อะไรวะอะไรวะ
ชิวจัง
สิบสามนาทีเองไอ้เหี้ย
น่าง่ายกว่าเกมเนี้ย
นิ่ม ต้นแล้วพี่เจนอนแล้วเหรอ
จริง
เนี่ย นิ่มจัดจ้าน ใครบอกหมอกระจอก คุณพูดผิดพูดใหม่ได้นะครับมีทั้ง smoke มีทั้ง damage และแล้วผมก็คือ Marshal วู้ฮู้วู้ฮู้กู
เออ
Marshal แล้ววะเพื่อน
เอาดี
เออกู Marshal แล้ว
ไม่เล่นมาเชลก็ทีว่าเพื่อน
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นยศกูไหม อ่านซะให้เต็มตานี่แหละ Marshal เพื่อน
ต้นเงียบเลยวะ
รู้จักแต่ รู้จักแต่มาม่า
แล้วกูไม่เห็นได้อะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ Marshal เลยวะ
แล้วมันใส่ยังไงอะที่โอพีใส่
ไก่ยังไง
นั่นสิ อ๋อ เอาวะอย่างไรที่ตอนนี้กูก็ได้ขึ้น Marshal แล้วกูพอใจแล้วไอ้เหี้ย ใส่แป๊บ เนี่ยฉายา Marshal กูอะ เยตเตอร์เยตเตอร์
เขาจะขึ้นทันไหมเนี่ย
มึงอีกกี่ดาว
<clears throat> อีกเจ็ดดาว
สองวันนะเพื่อน
เจ็ด
ไหวอยู่
เจ็ดดาว กดต่อไหมล่ะไหวไหมล่ะ
เอาไว้ก่อนทั้งนั้นอะ ไม่เป็นไรเพื่อน
โอเค
ไม่
โอเค
สวัสดีทุกคน
สวัสดีเพื่อน
เจอกัน พรุ่งนี้Marshal อะ เจอกันหน้ากันในดิส
อ่าได้ได้